สวัสดีครับพี่น้อง ช่วงนี้โอกาสดีครับ เมื่อสักครู่ก็ว่าสิเดินทางกลับแล้วมันค่ำแล้วเนาะ แต่ว่า เป็นโชคดีครับเพิ่นกำลังสิเอาหวยพี่น้อง เพิ่นกำลังสิไปขอหวยไหม พอดีผมได้ยินข่าวพอดี ผมก็สิพาพี่น้อง ไปเมืองพิธีเพิ่นขอหวยไหมพี่น้อง มักบ่พี่น้องขอหวยนี่ เดี๋ยวสิพาไปเมืองเด้อ บัดเทื่อได้ตัวเลขงามๆดีๆมาฝาก พี่น้องเนาะ บัดเทื่อได้ตัวสวยๆนำกันเนาะพี่น้อง FC ทุกท่านลุงป้าน้าอา ครับอดใจรอสักครู่เนาะ ว่างั้น ขึ้นไปแล้วเด้ว่าสิกลับบ้านว่าซั่นโอ้ยมันมืดแล้วเด้นี่พี่น้อง มืดตึ๊ดตื้อครับ บัดตอนนี้ ได้ยินข่าว ก็เลยว่า เพิ่นสิเอาหวยก็เลยถามเพิ่นว่าให้ทายทำได้บ่ ได้เมืองพิธีนำได้บ่ได้อยู่ว่าซั่น แต่ว่าบ่ทายเอาหน้าเด้อว่าซั่นเดี๋ยวเขาสิฮู้ว่าเฮามาขอหวยว่าซั่น โอ้ยได้การพี่น้อง ครับ เดี๋ยวสิพาเมืองเขาเจ้า เมืองอาจารย์ เมืองผู้ลังคนเอาหวยพี่น้อง เอาในนี้ละ อยู่ในวังนี้ละวังคำชนนี่ละเนาะอย่าปากไปปากมาพี่น้อง ได้แท้ละตัวดีมือนี่ ครับ เอาไปเป็นแนวทาง เอาไป จัง ขอให้ถือให้เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็น ไอ้ กำลังจิตกำลังใจสันตัว ครับความหวังเนาะ มาเถื่อถือคือบ้านเพิ่นครับ เมืองสารในมือแรง เป็นกันโอ้โซโลพระหุงอิติปิโสครับทำวัดก็ได้ ครับ วสารทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ สวดอิติปิโสครับ อิติปิโส108บ่นี่ ครับ แม่นครับอิติปิโส108ครับ ซ้ำซ้ำย้ำย้ำแม่นแล้วครับ อิติปิโส108บ่แล้วง่ายดอกพี่น้องเนาะเอาสารเนาะเดี๋ยวจังไปเมืองกันเพิ่น พิธีขอหวยเนาะครับเนาะครับ ตามมาครับ พิธีขอหวยณวังคำชนพี่น้อง พี่น้องครับ อย่าเสียงดังเด้อ เพราะว่า เพิ่นกำลังขอหวยอาจารย์เพิ่นมากับลูกศิษย์เพิ่นครับ เพิ่นสิมาเอาหวย เฮาต้องเสียงค่อยๆไว้ครับ มือนี้แหละ เฮ็ดไฟ ให้มันแจ้งๆตอมๆเนาะพี่น้องเนาะเอาเข่งๆเนาะ พระอาจารย์เพิ่นมารูปหนึ่งครับ เพิ่นมาเอาหวยอยู่นี่ อยู่นี่แหละครับ อยู่บริเวณนี้ละ อย่าปากไปปากมาเด้อพี่น้อง เอาต่อมๆเลยมื้อนี้เอาหุ่งๆแจ้งๆเลยมื้อนี้ ครับเดี๋ยวติดตามไปนำกันพี่น้อง คอยย่องไปเฮา เดี๋ยวมันสิเสียงดัง เดี๋ยวเลขสิบ่เข้า ค่อยๆยามเอาเลขเพิ่นบ่ให้คุยกันต่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสวิเศษโสโสพุทธานังอิมินาพุทธังโสโสสัมปตาโสติปิโสวิเศษโสโสพุทธานังอิมินาพุทธังโสโสพุทธังพุทธังพุทธังอิติโส วิเศษโสโสพุทธานังอิมินาพุทธานังอิโสโสสัมปตาโสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตโต วิชาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมโมโสอะระหะโต เอหิปัสสิโกโอปนัญญโกปัจจตังวิเตโตภะคะวิญญูหิโตสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจุตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาภะคะเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาเนโย อาเนโยทัคขเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยันทุนนิมตังมังคลกายโยจมนะโพสกนะสัตตโตตาตาสโนเสสนะสุตุมนังสัมปันพุทธานุภาเวนะโนสมิตุยันตุมังสังมังคลังจะ โยจมนาโคสกนะสัตตโตตาตาสโนเสตุมังคลังธรรมานุภาเวนะโนสมิตุยันตุมังสังมังคลังจาโยจมนาโคสกนะสัตตโตตาตาสโนสุตุตุยันตัง สังฆานุภาเวนะวินัสเมนตุ วัฏฏะพุทธมาลาวามหาภาสะ ปีนะจงบลเจลวะเจลตุปริจโลปุตกุลบริจโลกุลบริจโลมลโซบจนะเกนหุนตุปริจโลมตรจโลมันจโนเด อาชีโมเปียงจากวิธีตาที่เตตบติติตเตอาแท อันจโลบริจโลบริจโลบาชีดิเกบชีวันชีโรกีชีบาชีโลกลิชีโลกโลกุชีตุกลาเปีย อาคีลกะโออิอิอาอีอาอาอาอิอุอูลุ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 ยบาชีมาชีมาชีมาซาบาชีโตตุลิกาชีโกยิโตตาชีนังสมังเกียอาชีลปริจีลิอีละโอริกาอานะจานะชีละเลบริจละจระชีละอีละวันจตาชีละมะเลชนะโกวันชีละจระกา บาชีบาชีโกกีบาชีตาชี ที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 บะจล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 ะบริอา ยาบอชีดาเตโรเตริชีบชีบกาดิตุปชีนะกาโร มันหนาไปทางใด อีงา
มาเด้อพี่น้องเห็นตัวใด เห็ดต่อมๆนะพี่น้องเด้อเอาเข่งๆใสๆวันนี้ แคปหน้าจอเลยนะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเมืองเอา
ไผของมันเด้อสิได้
ครับ แคปหน้าจอเมืองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มันไปได้
เสร็จพิธีไปแล้ว แห่งเมืองแห่งงามในขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์ทองเหลืองอย่างดีพี่น้อง ขันโบราณครับ
สีบ่ ตัวนี้มั้ง นี่ตัวนี้มัน
งามแล้วงามแล้ว
ตัวนี้มันอยู่ที่นะ เลี้ยงซะ ตัวนี้โยงเสียได้ไหมนะเอานั่นแหละ ตัวนี้มันต่อกันได้ไหมได้
แคปหน้าจอเมืองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ตาดี ขันทองเหลือง อันพระอาจารย์รูปปั้นนี่เป็นล่อ
ปูสีโทษ
อ๋อนี่บอกปู่ศรีโท สุดยอดเลยครับ รูปปั้นนี่คือของปู่รูปเหมือนของปู่ศรีโทนะครับเด้อ
ของแท้เลยแหละทองเหลือง
ครับ รูปปั้นปู่ศรีโททองเหลืองขันกับทองเหลืองครับพี่น้องแคปหน้าจอเมืองเอาเด้อ วันที่1 มิถุนายนนี่แหละ เอาเข่งๆพี่น้องวันที่1 มิถุนายนครับ รูปเหมือนทองเหลืองปู่ศรีสุโธเคยเห็นบ่พี่น้อง มันเป็นบุญตาเนาะครับ ของแท้ครับ
เนาะ เบิ่งเอาไป
ครับ
ผู้ปากกากับผู้
รูปเหมือนปู่ศรีสุโธทองเหลืองของแท้พี่น้อง
ปากกา ตา อยู่หันบ่อนบ่